จัดได้ว่าผลงานเข้าตาแบรนด์กีฬายักษ์ใหญ่อย่าง Adidas โปรแพทตี้ ประภังกร ทวัฒนกิจ โปรสาวชาวไทยอายุ 25 ปี กวาดรางวัลมาแล้วทั้งระดับมือสมัครเล่นและเวทีใหญ่ระดับอาชีพกว่า 7 รายการ วันนี้ Adidas ได้ประกาศเซ็นสัญญาระยะยาวกับโปรแพทตี้ นั่นหมายความว่าเธอจะสวมเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย รองเท้าของ Adidas ในการแข่งขันตลอดทั้งฤดูกาลนี้และฤดูกาลถัดๆไป โปรแพทตี้หรือโปรเหมียวเป็นนักกอล์ฟสาวชาวไทยที่ทำผลงานโดดเด่นเสมอมา เธอเริ่มจับไม้กอล์ฟตั้งแต่ 9 ขวบ ด้วยแรงผลักดันจากครอบครัวและด้วยพรสวรรค์ในกีฬากอล์ฟ ส่งผลให้เธอกวาดแชมป์ใหญ่ระดับเยาวชนมามากมาย และก้าวเข้าสู่วงการกอล์ฟอาชีพในปี 2562
เริ่มเล่นกอล์ฟเพราะคุณตอนเด็กๆคุณพ่อตีแล้วก็คุณพ่อเปิดทีวีดูไทเกอร์ก็เลยแบบมีแรงบันดาลใจตรงนั้นนะคะแล้วก็ กอล์ฟรู้สึกเป็นกีฬาที่แบบ มันทำให้ นิสัยคนเรานะแบบเป็นธรรมชาติของคนที่แบบอยากทำให้ perfect ตลอดอะแต่มันก็ไม่ ก็ตีมากี่ปีแล้วสิบกว่าปีแล้วมันก็ยังไม่ perfect สักทีก็เหมือนแบบอยากทำไปให้เรื่อย ทำไปเรื่อยๆจนกว่าแบบ จะใกล้จุดนั้น <laughs> เหมือนแบบมันเป็นกีฬาอันเดียวที่แบบไม่เบื่อ จริงๆเป็นคนเบื่อง่ายมากตอนเด็กเหมือนพ่อแม่จับให้ทำอะไรก็ทำไปสักพักแล้วก็ไม่ทำแต่กอล์ฟเหมือนแบบ อะไรบางอย่างสำหรับกอล์ฟที่เหมือนแบบดึงดูดให้กลับมาเล่นตลอด
ปี 2567 นับเป็นปีทองของเธออีกปีจากการคว้าแชมป์ Ladies European Tour จากรายการ Aramco Saudi Ladies International ก่อนจะหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจกับแชมป์ใหญ่ในบ้านเกิด Honda LPGA Thailand 2024
จริงๆรู้สึกว่าพอใจนะคะก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆแล้วก็มีความสำเร็จบ้างแต่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยัง underachieve อยู่ยังมีอะไรที่แบบ ยังไม่รู้สึกว่า ตัวเอง ทำได้ ก็เป็นการท้าทายตัวเองอยาก challenge ตัวเองไปเรื่อยๆก็มีเป้าหมายที่เหมือนตั้งไว้ในใจแล้วก็ ทิ้งไว้ที่บ้านเก็บไว้ในลิ้นชักแล้วก็ทำตัวเองให้ดีในแต่ละวันพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น
ด้วยรางวัลที่การันตีบนเส้นทางอาชีพกีฬากอล์ฟของเธอ โปรแพทตี้ถือเป็นไอดอลผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่หลายคนที่อยากก้าวเข้ามาสู่วงการนี้
ก็รู้สึกว่ากอล์ฟเป็นกีฬาที่มัน target ได้หลายอย่างแล้วเหมือนแบบ จะเล่นกอล์ฟเพื่อธุรกิจก็ได้จะเล่นกอล์ฟเพื่อแบบหาเพื่อนใหม่ก็ได้รู้สึกว่าเป็นกีฬาที่ได้อยู่ข้างนอกได้ มีเวลาใช้เวลาพูดคุยกับคนอื่นแล้วก็เล่นกอล์ฟมันก็แบบเป็นอะไรที่สนุกมากค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเล่นกอล์ฟกันเยอะๆ